สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมพิชิตอาณาจักรสามก๊กนะครับเอาละวันนี้ก็อยู่ใน แมปช้างเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาพูดคุย เกี่ยวกับ การจัดขุนในตำแหน่งที่ เจ็ดแปดเก้า นะครับ หรือว่าแถวที่สามนะครับ ว่าคุณสมบัติของ แถวที่สามเนี่ยเราควรจะใส่ขุนประเภทไหนและใส่ขุน ที่ออก skill แบบไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ผมก็ อาจจะอธิบายแบบรวบๆให้เพื่อนๆได้ ฟังแล้วก็ให้ได้เข้าใจให้ได้มากที่สุดนะครับ คืออันดับแรกเนี่ยขุนแต่ละตัว skill ปลุกตื่นเขาก็จะ แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะ แทบจะคล้ายๆกันแต่ก็จะไม่เหมือนกันสักทีเดียวนะครับแต่มันก็จะมีบางตัวนะครับที่ว่า skill ปลุกตื่นเนี่ย ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาดู สมมุติว่า ผมเข้าทับนี่ก่อน สมมติว่าเนี่ยอย่างโจผีอย่างเงี้ย ผมจะ ให้ ให้เขาเนี่ยอยู่ในตำแหน่ง เจ็ดแปดเก้านะครับก็คือแถวที่สาม นะครับก็ทำไมถึงแล้ววิธีการเลือกเนี่ยในตำแหน่ง เจ็ดแปดเก้าเนี่ยแถวที่สามเนี่ยควรจะเลือกใส่ขุนแบบไหนมันก็จะมีตรงนี้ครับเนี่ยเพื่อนๆสังเกตตรง skill ปลุกตื่นนะครับเนี่ยอย่างโจพีเนี่ย ครองบัลลังก์ skill ของเขาก็คือเมื่อลงสนามศึกนะก็คือเมื่อลงสนามก็คือคือสมมุติว่าถ้าเราเอาไปอยู่ในตำแหน่ง หนึ่งถึงหก เนี่ย ในในตำแหน่งแรก มันจะออกก่อนใช่ไหมก็คือพอลงลงสนามไปปุ๊บมันออกเลยแต่ทีเนี้ยมันก็จะไม่ค่อยเห็นผลเกี่ยวกับ skill ปลุกสักเท่าไหร่เพราะว่า อย่างโจผีเนี่ย skill ปลุกเขาคือเมื่อลงสนามจะสร้าง damage ต่อศัตรูที่ว่า damage เนี่ยมันจะเท่ากับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนศัตรูที่เขาสูญเสีย ทหารไปแล้วนะครับอะไรประมาณนี้นะครับก็สมมติว่าศัตรูเสีย เสีย เลือดไปสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเขาก็จะใส่อีกอีกไปอีกสามสิบสองที่ว่าเสียไป ก็สมมุติว่า ศัตรูเสียทหารไป หนึ่งพัน โจผีก็จะสร้าง damage ประมาณ สามร้อย นะครับก็ประมาณนี้นะครับยิ่ง ยิ่งฝั่งศัตรูเนี่ยเสียเลือดเยอะโจผีเนี่ยลงสนามมาก็มีโอกาสที่ จะปล่อย skill แรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าว่า เราใช้โจผีอยู่ในตำแหน่ง หนึ่งถึงหก เนี่ยแทบจะไม่มีผลเลยนะครับเพราะว่าลงสนามมา ฝั่งศัตรูก็เลือดเลือดยังไม่ลดครับเลือดยังเต็มอยู่ ก็ก็ได้แค่สะกิดนะครับอ่าก็ถึงต้องใช้โจผีในแถวที่สามพยายามดู พยายามศึกษาขุนพลที่ ใช้คำว่าเมื่อลงสนามนะครับก็ มันจะมีตัวไหนบ้างอย่างผมก็จะแนะนำให้ตัวหนึ่งอาจจะเป็น ไตเกียวตัวนี้ก็ หลายๆท่านก็ใช้เยอะนะครับเพราะว่าเนี่ยเมื่อลงสนามเหมือนกันใช่ไหมครับมันจะเมื่อลงสนามไปเนี่ยจะทำให้ฝ่ายตนเนี่ยทั้งหมดฟื้นฟูกำลังทหาร damage กลยุทธ์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อีกอีกที่ว่าเขาชอบใช้กันเพราะว่ามันออกมึนด้วยนะครับเวลาลงสนามมาเนี่ยออกมึน มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในการ ทำดำเนินการให้คู่ต่อสู้มึนนะครับก็ถือว่า ไตเกียว งอ ก็เล่นในตำแหน่งแถวที่สามได้นะครับ แถวที่สามตำแหน่ง เจ็ด แปด เก้านะครับแล้วก็ อืมก็ยังแล้วก็ผมอยากอธิบายด้วยนะครับว่า อย่าง ขงเบ้ง ขงเบ้งเนี่ย skill เขาปลุกตื่นคือยันแปดทิศใช่ไหมครับ ยันแปด ยันแปดทิศเมื่อเข้าสนามถามว่าเมื่อขงเบ้งเข้าสนามเนี่ยอาจจะสมมติว่าเพื่อนๆส่วนมากก็อาจจะยืนอยู่ตำแหน่ง หนึ่งถึงหกใช่ไหมครับแต่บางทีเนี่ย ยันแปดทิศขงเบ้งเนี่ยอาจจะกางช้านิดนึงนะครับเพราะฉะนั้น อย่างยันแปดทิศเนี่ยผมก็จะมีทริคเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆนะครับคือแถมไปในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับว่า ขงเบ้งเนี่ย สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมจะให้ขงเบ้งเนี่ยยืนในตำแหน่ง เจ็ด แปด เก้าครับก็คือแถวที่สามเพราะอะไรเพราะว่าผมต้องการให้เบ้งเนี่ย เวลาเข้าสนามมาปุ๊บแล้วกางยันเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่าทำไมขงเบ้งถึงต้องอยู่ในตำแหน่งแถวที่สาม แล้วการกางยันเนี่ยระหว่างตำแหน่ง หนึ่งถึงหก กับตำแหน่ง เจ็ด แปด เก้า เนี่ย อะไรมันจะกางยันก่อนกันนะครับก็เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ตอนนี้ทัพของเบ้งผมก็ มาแจมอยู่ใน ทัพสันชิงนะครับรู้ทันนะครับก็ ก็เดี๋ยวจะ ผมจะทดสอบให้ดูนะครับว่า สมมุติว่า ฝ่ายบุก เบ้งอยู่ในตำแหน่ง ตำแหน่งนี้เลย ส่วนฝ่ายตั้งรับผมก็ คือเพื่อนๆก็ต้องมีตัวบูชายันไว้สักตัวนะครับ ก็คือ ไม่ได้ หวังอะไรมากตัวนี้ก็คือกะให้ลงไปตายแล้วให้เบ้งขึ้นมากลางยันนะครับก็ ส่วนมากที่เขาใช้ก็จะ อาจจะอยู่ในทัพพวกมุ่งสู่ความตายนะครับก็คือจะใช้ผู้เล่นสื่อในการบูชายันนะเพื่อให้เบ้งขึ้นมาแต่อันนี้ผมก็จะสาธิตง่ายๆให้ดูนะครับก็อาจจะใช้แค่นี้พอ เดี๋ยวเริ่มต่อสู้เลย อย่ามาดูกันว่า เบ้งใครจะกางยันก่อนนะครับ ระหว่าง อ่าเห็นไหมครับ ตั้งรับกางยันแล้ว ก็คือตัวบูชายันผมตายไปแล้วครับแต่อาจจะโหลดช้านิดนึง นี่ฝั่งบุกนี่คือเบ้งยังไม่กลางยันเลยนะครับ ก็ ความได้เปรียบก็ถือว่าเยอะนะครับ อันนี้คือทัพเดียวกัน ตอนเบ้งตายแล้วก็ยังไม่ได้กลางนะครับ ก็คืออ่าโอเคครับ อ่าผมว่าก็อันนี้ก็คือชัดเจนนะครับ คงไม่มีอะไรแล้ว อ่าแล้วอีกตัวหนึ่งที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็อาจจะเป็น อ่า เดี๋ยวผมตั้งตรงนี้ไว้ก่อน ก็เดี๋ยวผมจะลอง อ ใช้โจผี นะครับ ผมเคลียร์ตัวก่อน เอาใหม่ ผมว่าผมจะใช้รีบองด้วย น่าจะน่าจะเห็นภาพได้ง่ายฝ่า ตำแหน่งห้า อ่า <coughs> นี่ครับนี่ผมใช้โจผีอยู่ในตำแหน่งที่อ่า ตำแหน่งที่แปดนะครับ ก็คือแถวสามเดี๋ยวผมลดเลือดก่อน อันนี้คือก็แนะนำทับตอดไปด้วยเลยนะครับ ก็ ทับนี้ก็จริงๆแล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีใครเล่นแล้วนะครับ เพราะบางทีมันก็ อาอาจจะเสียเวลานิดนึงนะครับ แล้วอีกอย่าง ในตำแหน่งสูงๆนี่แทบจะไม่เจอทัพที่สามารถจะตอดได้นะครับ แต่ เก็บเอาไว้ใช้ได้ครับ เผื่อบางทีเราเจอทัพอะไรแปลกๆ เราสามารถใช้ตอดเลือดได้แบบพวกตั้งตั้งรับในเมือง แต่ไม่ได้เล่นไม่ได้ขยายเมืองไม่อะไร แต่ทีนี้ทัพเขาแข่งเราก็ ใช้สามตัวนี้ตอดได้นะนิดนึง ส่งไปทีละสามสามสามก็ไม่เปลืองทหารเรานะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าโจผีทำงานยังไงนะครับ เห็นไหมครับโจผีออกมา skill ปุ๊บ ของเบ้งกับไตเกียวตายเลยนะครับ เพราะอย่างไตเกียวแต่กิ้งเลือดมัน <coughs> เหลือแค่หนึ่งแต่เมื่อกี้เบ้งอ่ะเลือดตอนออก skill ส่วนกลับมาเลือดเบ้งเขาเด้งมาถึง สามพัน นะครับ แล้วโจผีก็ ออกมาสอยตายเลยนะครับ ก็ อันนี้คืออธิบายง่ายๆครับ คือ เมื่อลงสนามขุนพลเมื่อลงสนาม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้แล้วก็หาขุนพลที่ คอย support เล่นในตำแหน่งที่ เจ็ด แปด เก้า ได้นะครับ ในแถวที่สาม มีตัวอะไรบ้าง บางตัวลงมาก็ออกมึนให้ศัตรู บางตัวลงมาก็โจมตี บางตัวลงมาก็ล้าง buff ให้ฝั่งเราก็เพื่อนๆก็ลองเลือกใช้ดูนะอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ ส่วนท่านใดที่รู้แล้วทราบแล้วก็มาแนะนำผมได้นะครับ เพราะผมบางทีผมก็อาจจะรู้ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ ก็อาศัยคนในเกมช่วยแนะนำด้วยนะครับ ก็ ก็พยายามที่จะเรียนรู้หาความรู้ใหม่ๆนะครับ เปิดรับความรู้ใหม่ๆ จะทำให้เราพัฒนา เกม ได้ดีขึ้นนะครับ ในการเล่นเกมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ